นั่งรถไฟเด้อมื้อนี้ทุกคน นั่งรถไฟไปเที่ยวเด้อ บ๊ายบาย มาบ่ทันซ้ำ รอขบวนถัดไป ฝนตกเด้อพี่น้อง แต่ว่าแถวข้อยอยู่อะตกบ่แรง ป๊าดทุกคนวิวคือมาสวยแท้พี่น้อง ป๊าดโถ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเด้อ ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้สาวน้ำสิพาไปหายูทูบเบอร์คนดัง หลายหลายคนน่าจะรู้จักเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวน้ำก็กำลังขึ้นมานั่งรอขึ้นรถไฟอยู่ทุกคน นัดเจอกับอ้ายโบ้อยู่สถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่บ่ได้เห็นกันประมาณสี่ห้าเดือนเนาะพี่น้อง สาวน้ำมีโอกาสก็เลยว่าสิไปหาอ้ายเลา ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินทางกันเลย สถานีห้าแยกลาดพร้าวพี่น้อง คนหลายหลายเนาะ คนขึ้นคนลงจากรถไฟหั้นนี่ คนหลายหลาย
ลาดพร้าว
ตอนนี้หั้นสาวน้ำอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าว อ้ายโบ้เลาว่าสิพาไปย่าง
นะ ภาพยัง มีสิ่งหนึ่งอยากให้น้องน้ำได้เห็น
สบายดี สบายดีแน่
ฮะ
สบายดี สบายดีเด้ออ้าย
สวัสดีครับ
สบายด
นี่นี่ให้ดูนี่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 
ี อันนี้คือหยังแหละ
อ้าวอันนี้คือ
อ้าว ย้าน อย่า อย่า
อันนี้คือลิฟต์สำหรับผู้ทุพพลภาพพิการทางขา
โอ้ แสดงว่าเราขึ้นบ่ได้แม่นบ่นี่
ไม่ได้ก็ต้องไว้สำหรับผู้ที่
อ๋อ
ผู้ทุพพลภาพ
โอ้ ทุกคนพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง สนามสิพามาเบิ่งอันหนึ่งแล้วรถ รถยังมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ขออนุญาตในความเสียงดังเด้อทุกคน ป๊าด สนามก็บ่ได้มาเหิงเนาะ เออ <laughs> ก็ได้ว่าเจ้าสิพาเราขึ้นลิฟต์
รถ โอ้ลิฟต์ก็เอาไว้สำหรับคนพิการ
เออ ป๊าด คนซะมาหลายแท้อ้าย รถก็หลายหลายแหม
โอ้แน่นอนประเทศไทยเนาะ
อันนี้เออ เอา เอา เป็นจั่งใดประเทศไทยเดะเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็ประเทศไทยแม่นบ่
คือประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่บอกไว้เลยว่า เขาอะพยายามดิ้นรนพัฒนาตัวเองให้หลุดพ้นจากความเป็นชาติ
โอ้ อ๋อ โอ้ ทุกคนมื้อนี้ ป๊าด รถหลายเด้อพี่น้องนะ ป๊าดโถ คนก็หลายเด้อพี่น้อง รถอะทางนี้ก็หลาย แล้วก็ทางนั้นก็หลาย ว้ารถมาหลายแท้ไอ้โบ้
ฮะ
เสียงอิหยังคะ
อ๋อ เสียงงูฮ้อง งูเห่าฮ้อง รถเข้าแถว
รถเข้าแถวบ่นี่ป๊าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
ขนาดรถก็ยังเข้าแถวที่ขนาดคนสิส่ำใด
ไอ้โบ้ไอ้ ไอ้โบ้ถ่ายให้แหน่
โอ้ จะมันยากเนาะ
ป๊าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องดูรถป๊า รถหลายแท้ได้บ่าทางนี้ก็มีทุกคนเดี๋ยวจะพาเบิ่ง
ฝากทางนี้ก่อน
ป๊า
ฮะ
หลายหลายหลาย
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ทางหลาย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 
สาวลาวบ่เคยเห็นรถพี่น้องเอ๋ย
รถมันหลายแท้
เอ้า บ้านจะบ่มีติ
บ้านข่อยบ่มีแล้วเนาะ
อ๋อ
ป๊านี่บ่ประเทศไทยป๊าพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งแล้วไปเล่าสู่พี่น้องฟัง
แม่นแหละอู้คนว่าดูดูรถจะมาหลายแท้หลายร้อยคันเลยอ่ะป๊านี่คือประเทศ
ประเทศไทย
อ้าว
บ่แม่นประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้
เอา
เห็นแบบนี้ต้องมาประเทศไทยหน่อยบ่ป๊าทุกคนพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้โห
เพราะว่าข้อยตื่นเต้นแหละเห็นสาวน้ำยังตื่นเต้นกว่าข้อยตัวนี้
อ๋อแต่ข้อยบ่เคยเห็นแบบนี้เนาะอันนี้เขาจะเอิ้นรถอิหยังรถต่อคิวไปไส
รถยังมีระเบียบ คิดเบิ่งดิรถยังมีระเบียบ
โอ้ป๊าทุกคนเนาะ
คือตอนเนี้ยเป็นเวลาเร่งด่วนช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ย
อ๋อ
ห้างสรรพสินค้าหรือว่าแยกใหญ่ๆเนี่ยรถจะมีจำนวนหนาแน่น
เขาจะเอิ้นรถต่อแถวหรือว่ารถติด
หมายไทยก็สิเอิ้นว่ารถสะสมหนาแน่นตั่ว ลาวก็สิว่ารถเข้าแถวตั่ว
เออแม่นๆๆอ้าบ่เคยเห็นนะนี่หลายแรงเนาะ
เออ หลายบ่
หลายอยู่ประเทศลาวนี่บ่มีแบบนี้เพราะว่าบ่มีไฟแดงแหมตะพึดตะพือตะพึดตะพือเข้าใจคำแม่นตะพึดตะพือ
แม่นบ่ สิเข้าใจอยู่มั้ง
พี่น้องเข้าใจบ่คำว่าตะพึดตะพือเนาะสิบ่คือแบบนี้อันนี้คืออยู่ประเทศไทยเนาะนี่แหละนิสัยของคนไทยเขาเจ้ามีระเบียบวินัยในการขี่รถเนาะทุกคนรถติดเป็นแถวจั่งซี้ก็ยังแบบบ่มี
โอ้
บ่มีเสียงกงเสียงแกเนาะมีเสียงงูเห่ากับกบฮ้อง
มีแต่เสียงงูเห่าฮ้องเขียดจะนาฮ้อง
กับกบฮ้อง
เขียดจะนาใหญ่
ไปโบพาไปเลยมื้อนี้สนามมากับผมกับกับบองเด้อพี่น้องเด้อกับบ่าวบอง เปลี่ยนฉายาให้เพิ่นเนาะแม่นบ่แม่นบ่าวโบ้เด้อเปลี่ยนฉายาแล้วคนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยคนน่ะหลายแรงมีแต่แบบคนกรุงเทพหั้นน่ะการแต่งตัวก็ดีดีเนาะการแต่งตัวแต่งกายดีมาก พี่น้องรู้บ่การแต่งตัวอ้ายบ้องนี่บ่แม่นถูกถูกเดะนี่กระเป๋านี่ได้ข่าวว่าหกหมื่นเดะนี่พี่น้องเอ้ยนี่
ข้าวอ่ะ
ข้อยได้ยินข่าวว่าบ่าวบ้องเลาใช้กระเป๋าราคาหกหมื่นเดะพี่น้อง
โอ้โหโหดไป
เสื้อนี่ตัวหนึ่งบ่แม่นห้าพันพู้นบ่นี่
โอ้ต่างว่า
บ่อ้ายบ้อง
เสื้อลูก
อ้าวเหรอ
เอาเสื้อลูกมาใส่
เสื้อนี่ก็แพงๆนะเกิบนี่บ่แม่นสี่ห้าพันบ่เกิบหั้น
โอ้โหกีบ
กีบสี่ห้าพันกีบแล้วว่ะเอ้าอ้ายโบ้เจ้าสิพาย่างไปไสนี่
คือมันเบิ่งรถเด้เห็นรถมันบ่
เบิ่งรถเออเบิ่งความเจริญเนาะ
ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะ
เออพาเบิ่งห้าแยกลาดพร้าวอ้าวเสียงอิหยังน่ะ
โอ้อันนี้คือนี่นี่มองนี่
อะฮะๆ
เราจะเห็นรถพยาบาลมารถจะหลบนะ
อือ
อันนี้คือจิตสำนึกของคนไทยนะนะรถพยาบาลเนี่ยมันรถจะหลบนะ
ฝากฝากถึงเพื่อนบ้านแหน่
ก็เพื่อนบ้านนะฮะก็เห็นไหมคนไทยนะเขาจะเห็นคุณค่าของชีวิตนะฮะเขาจะเห็นถึงอ่าความสำคัญเวลารถอ่าที่เป็นรถ ambulance รถพยาบาลนะนำส่งผู้ป่วยนะฮะเขาก็จะหลบไหมเวลารถติดเลยเขาจะหลบให้เลยไหมจากต้องตัวเพราะฉะนั้นประเทศไทยเขาจะเห็นคุณค่าของชีวิตทุกๆชีวิต
อือไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้โบ้ไปแล้วอ๋อ
รถติดได้ไปเร็วๆ
ฝากถึงเพื่อนบ้านแหน่ฝากถึงเพื่อนบ้านเท่านี้นะแล้วเคยเจ้าเคยเห็นคลิปอยู่เพื่อนบ้านบ่เป็นแบบใด
เขาเป็นเพื่อนบ้านฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งที่ตอนนี้กำลังมีปากเสียงกันอยู่
อ๋อก็ที่ว่าเพื่อนบ้านตอนนี้เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับการ
<laughs>
ด่าไทย
หมก
เอาชนะไทย
หมกมุ่นต้องใช้คำนี้เลยบ่
แม่นสิ่งใดก็แล้วแต่นะที่เอาชนะไทยเขาจะชื่นชมอย่างเช่นเด็กมายืนชี้หน้าด่าด่าทหารไทยเขาจะให้ทุน
หมายถึง
เอากับเพื่อนบ้านไง
บ่เข้าใจเว้า
โอ
เว้าใหม่อ้ายบ้อง
้ ไม่ได้ติดตามข่าวเลยนะ
บ่
เห็นไหมทหารไทยเขาจะเอาลวดหนามไปวางใช่ไหม
แม่นๆ
ไว้ไปยืนชี้หน้าด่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 าเขาก็จะเกณฑ์เขาจะเกณฑ์พระเกณฑ์เด็กเกณฑ์คนชราไปเพื่อจะไปด่าไทย
อือฮึ
คนไหนที่ด่าไทยคนไหนที่ว่อนเก่งในโลกโซเชียลก็จะได้ทุนได้เงินได้อะไรเงี้ย
โอ้ เข้าใจแล้วโอ๊ยโอ๊ยงงตั้งนานอ้ายบ้องนี่ก็ดีมันแม่นความจริงติอ้าย
เขาก็ดูข่าวเลยเราติดตามข่าวเราติดตามข่าว
ป๊า บ่าวโบ้ว่าคลิปนี้ฝากถึงเพื่อนบ้านเพิ่นว่าป๊า ไอ้โบ้มีหยังสิฝากถึงอีกบ่นี่ มีหยังสิฝากถึงอีกบ่
ก็มีฝั่งของความเจริญไหม
โอ้นี่คือความเจริญไอ้โบ้ปะ
เนี่ย
อะ
พี่อยากจะบอกว่าคุณบอยบอกว่าประเทศคุณบอยมีสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ประเทศไทยมีประเทศคุณบอยก็มีนี่คุณบอยมีไหม
มีเหรอ เขมรมีบ่แบบนี้
เขาเขาบอกว่ามีก็ต้องมีสิให้เขาถ่ายคลิปให้ดูนี่เห็นไหมถนนนี่ห้นึ่งสองสามสี่ห้าชั้นถนนห้าชั้นน่ะ
โอ เจ้านับเบิ่งอยู่มันมีจั่งใดแหน่นี่หาไปเพิ่นนับให้เพิ่นเบิ่งแหน่อิหยังทางพู้นน่ะ
ห้าชั้น ใต้ถนนหนึ่งชั้นบนถนนชั้นที่สองนี่ชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้า
เออ ได้หกพู้นๆๆโอ้
หกชั้นเนี่ย นี่แหละคือความที่บอกว่ามหัศจรรย์ของเมืองไทยความที่บอกเลยว่าประเทศที่แบบมาแล้วจะบอกว่าโอ้ Amazing Thailand
แม่น
เห็นไหม
โอ้ประเทศเขมรมีอยู่บ่อ้ายบอย พี่บอยหรืออ้ายบอย
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้อะไรกับประเทศไทยเขาเพียง
แล้วเขาชื่อหยังชื่อหยังคน
เขาซื้อบอยบอยคาเม
พี่บอยนะโอเคเออคลิปนี้ฝากถึงพี่บอยอยู่เขมรเด้อไอ้โบ้ว่าให้ให้มาเบิ่งเอาเพิ่นว่าบ่บ่เลาเว้าจั่งซั้นเลาเคยมาประเทศไทยแล้วติ
ก็เขาบอกว่าเขาเคยมาตลอดประเทศเห็นไหมเขาพูดภาษาไทยเก่งไหม
อ๋อ
เขาเคยอยู่ไทย
บ่แม่นหลักๆแล้วหรือว่าตั้งแต่น้อยบ่แม่นมาเฮ็ดงานเป็นขี้ข้า
ก็นี่แหละไงคุณทำงานที่ประเทศไทย
บ่แม่นเป็นขี้ข้าดอก เป็นแรงงานอยู่ประเทศไทยบ่จัก
คุณได้ดีเพราะประเทศไทยแล้วคุณเนรคุณเนี่ยเนี่ย้
โอ เอาอ้ายโบ้หันมาแหน่เราสิเฮ็ดเป็นหน้าปกนี่อะ
นี่ฮ้อนเนาะ
อ๋อบ่แม่นอ้ายโบ้อ้ายบองอะชี้น่ะแหมนี่คือเขมรบ่แม่นนี่คือประเทศไทยเราเว้าว่าเขมรแต่ยังว่าเออนี่คือประเทศไทย
นี่คือไทยแลนด์นะฮะ
ไทยแลนด์ประเทศเราเดะซั้นมีอยู่บ่
คือคือประเทศเราอ่ะยอมรับในสิ่งที่ประเทศไทยมีคือเขามีแล้วเรายอมรับ
อ๋อ ว่า
คือประเทศไทยมีแล้วเราก็ยอมรับว่าเขามีจริงๆเราไม่ได้อิจฉา
เราก็ดีเราก็ยินดีด้วย
อ่าเราก็ยินดีแล้วไม่ใช่ว่าประเทศไทยมีแล้วเราจะดิ้นไปถ่ายมาโชว์ว่าบ้านเขาก็มีอย่างเงี้ยคือบ้านเราไม่มีเรายอมรับว่าไม่มี
เจ้า
นะฮะและก็เรายินดีแล้วก็เราดีใจเราได้เห็นความเจริญแล้วก็ดีใจ
ตรงนี้ก็จะเอิ้นว่าห้าแยกลาดพร้าวถามอ้ายบอยแหน่เลาเคยมาแล้วบ่
พี่บอยเคยมาไหมบ่าวบอยนี่ห้าแยกลาดพร้าวเป็นยังไงประเทศเขมรมีไหม
เจ้าเคยถ่ายคลิปส่งมาให้เลาเบิ่งบ่
สนามบินสุวรรณภูมิล้านวิว
เจ้าส่งมาให้เลาเบิ่งนะ
คือถ่ายคลิปให้แกเข้ามาดู
อ๋ออันนี้ก็ต้องฝากถึงเลานำเนาะ
อ่าแน่นอนนะฮะมีไหม
อะ ฝากอ้ายโบ้ว่าฝากฝากผ่านช่องน้องน้ำเนาะทุกคนแม่นบ่อ้ายเพราะว่าเจ้าบ่ได้ถ่ายลงเดะเนาะแต่ว่าเลาก็สิถ่ายลงอีกอยู่ทุกคนต้องติดตามคลิปอ้ายโบ้นำเนาะพี่น้องอ๋อ
นี่
ข้อยก็งงอ้ายโบ้เป็นหยังเลาคือเว้าภาษาไทยได้ต้องมาห่มนี่ข้อยงงอะข้อยอยากถามเจ้าว่า
คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าคุณบอยเขาเป็นสายลับของไทย
สายลับของไทย
อ่าที่ไปอยู่เขมร
แสดงว่าเขาเป็นคนไทย
อ่าไม่งั้นจะพูดภาษาไทยได้เหรอ
ไม่ใช่น้องว่าไม่ใช่น้องว่าเขาอาจจะเคยมาทำงานอยู่ประเทศไทย
ก็มีหลายๆอย่างไงเขาก็ว่าทำงานที่ประเทศไทยแต่เขาไม่ยอมไงเพราะว่าการที่มาทำงานในประเทศไทยคือการหาประโยชน์จากประเทศไทยแสดงว่าประเทศไทยมีบุญคุณกับเขาเขาก็เลยไม่ยอม นี่แหละคือการเนรคุณ
อ๋อ อันนี้คือก็แบบเนี้ยก็คล้ายๆว่าอิจฉาป่ะอิจฉาประเทศไทยปะ
เออเขาบอกว่าไทยมีฉากเขานะ ก็เขามีสนามบินใหม่สนามบินเตโช
ข้อยเคยไปเห็นแล้วน้อยน้อยกว่าสนามบินดอนเมืองเดโซเดเซอร์ยังค่ะข้อยเคยไปเห็นแล้ว
อันนั้นสนามบินนานาชาติ
สนามบิน
นานาชาติอังกอร์เสียมราชยังไม่ใช่เตโชเตโชเขามีใหม่สร้างใหม่เพิ่งเปิดมาเลยที่แล้วนี่เอง
อ้าวเหรอ
นั่นเป็นสนามบินเสียมราชอังกอร์
ที่ว่าข้อยเคยไปเทื่อนึงนะ
ใช่นั่นเสียมราชอันนั้นเป็นสนามบินเตโชอยู่ที่เมืองกันดาร
อ๋อเออๆแม่นๆๆอ๋อโอเคๆๆอ๋อแม่นติ อ๋อ รถเมล์เด้ไอ้บ่ รถเมล์อยู่อยู่เขมรมีติ
ฮะ
รถเมล์
รถเมล์
แม่น
รถเมล์น่าจะมีนะ
มีบ่
อืม
เด้สิเขาเจ้าเบิ่งนี่รถเมล์มาไปไปพาไปเบิ่งแหน่
อ่ามารถเมล์
พาไอ้บอยเบิ่งแหน่
รถเมล์
พี่บอยอันนี้เราก็ไม่อยากให้ดราม่านะเราก็นำเสนอในความเป็นจริงนะคะ
อันนี้คือรถเมล์นะเพราะว่าประเทศไทยคนไทยเขาจะมีทางเลือกหลายๆทางเลือกนะคนไทยเขา
การเดินทาง
จะมีทางเลือกกันนะเขาจะมีรถเมล์ก็จะช้าหน่อยแต่ว่าถูก นะแต่รถรถเมล์ก็จะมีหลาย ระดับชั้นรถพัดลมรถแอร์อย่างเงี้ยราคามันก็จะแตกต่างกันนะฮะ
และและการเดินทางถือว่าสะดวกสบาย
แน่นอนครับสะดวกสบายนะแต่ที่เราเห็นในคือรถเยอะคือช่วงเวลาเร่งด่วน
แล้วก็มีแท็กซี่แล้วก็มีรถไฟใต้ดิน
คือ
ไฟลอยฟ้า
คือจะบอกว่าทางบกทางเรือทางอากาศทางน้ำมันมีหมดประเทศไทยนะตอนนี้ บี ที เอส ใต้ดินบนดินนะฮะรถไฟฟ้าไม่มีคนขับก็มี นะครับและนี่คือรถเมล์
รถโอ้รถไฟฟ้าบ่มีคนขับแม่นๆๆๆข้อยก็ลืมไปเลย มีนะพี่น้อง นี่แหละทุกคน คือความจริงของประเทศไทยนะคะ โอ้เบิ่งความเจริญพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูค่ะ อันนี้เป็นสกายบ็อก คือแบบใหญ่อะแล้วก็แบบเป็นทางเดินอะทุกคน สวยมากนะคะ เนาะจ้ะ โอเค
ครับผม
คลิปนี้
ครับทีนี้ก็ฝากถึงคนที่ได้ข้ามประเทศไทยกันแล้วกันนะครับว่า ออกจากกะลานะครับนะครับอย่าปิดหูปิดตาตัวเองนะฮะยอมรับความเป็นจริงนะครับความจริงคือความจริงนะครับสุดท้ายแล้วบาปกรรมจะตามสนองคนที่ด้อยค่าประเทศไทยเหยียบย่ำประเทศไทยนะฮะเหยียบธงชาติไทยนะขอให้เวรกรรมตามในชาตินี้ไม่จนถึงชาติหน้านะฮะสวัสดีครับ
สบายดี